เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมใหม่กับผมนายขนดกอีกเช่นเคยนะครับและใน part นี้นะครับผมก็ได้หยิบเอาเกมที่มีชื่อว่า ROHANM มาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับโดยเจ้าเกมตัวนี้นะฮะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาเพิ่งเปิดให้เราเล่นอย่างเป็นทางการเนี่ยเมื่อวานนี้แบบสดๆร้อนๆเลยนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอยากจะดาวน์โหลดเจ้าเกมตัวนี้มาเล่นด้วยกันเนี่ยผมก็ได้เอาลิงก์ดาวน์โหลดนะครับแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยท่านผู้ชมนะครับสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android เลยนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอแจ้งข่าวดีก่อนก็คือตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมเขามีกิจกรรมฉลองเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของทางฝั่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยโดยกิจกรรมที่ว่านี้นะครับก็คือสำหรับใครที่เลเวล100คนแรกของภูมิภาคเอเชียที่เขาเปิดใหม่เนี่ยเขาจะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับโดยของรางวัลที่ว่าเนี่ยก็คือทองคำหนักครึ่งกิโลนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับว่าทองคำครึ่งกิโลเนี่ยตอนนี้ราคาเกิน 800,000 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเขาจะสลักชื่อตัวละครของเราเนี่ยไว้ที่ทองคำที่เป็นของรางวัลให้กับเราด้วยนั่นเองอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการแจกไอเทมโค้ดกันด้วยนะโดยจะมีทั้งโค้ดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับแล้วก็เป็นโค้ดกิจกรรมพิเศษที่ทางทีมงานเนี่ยเขาให้ผมมาเพื่อแจกโดยเฉพาะเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับเอาล่ะทีนี้ท่านผู้ชมก่อนที่เราจะมารีวิวระบบความน่าสนใจต่างๆของเจ้าเกมตัวนี้กันนะครับผมว่าเรามาดูในส่วนของการสร้างตัวละครกันก่อนเลยดีกว่าว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเขามีอาชีพตัวละครอะไรให้เราเลือกเล่นกันบ้างนะครับ โดยเริ่มต้นเลยนะครับทางตัวเกมเนี่ยเขาก็มีอาชีพให้เราสามารถเลือกเล่นได้เนี่ยทั้งหมด4อาชีพด้วยกันซึ่งแน่นอนนะฮะว่าแต่ละอาชีพที่เราเล่นเนี่ยเมื่อเราเล่นไปจนถึงเลเวล50แล้วนะครับเราสามารถที่จะอัพคลาสอาชีพของมันได้อีกด้วยและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือในแต่ละอาชีพเนี่ยเขาสามารถสวมใส่อุปกรณ์หรือว่าอาวุธเนี่ยได้ถึง2แบบด้วยกันนะโดยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะใส่อาวุธประเภทไหนโดยเจ้าอาวุธแต่ละแบบที่ว่านี้นะครับมันก็จะมีในเรื่องของความเร็วโจมตีแล้วก็พลังโจมตีที่ไม่เหมือนกันด้วยนะฮะและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของเกมนี้เลยก็คือเรื่องของการอัพ status ตัวละครแต่ละอาชีพนั่นเองท่านผู้ชมซึ่งบอกเลยนะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเวลาเรา level up แล้วนะครับมันจะมีเรื่องของการอัพค่า status ด้วยไม่ว่าจะเป็นค่า INT ค่า DEX ค่า AGI หรือว่าค่า VIT นะครับโดยการอัพค่า status พวกนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันคือจุดเปลี่ยนของอาชีพแต่ละอาชีพเลยนะครับโดยแต่ละอาชีพเนี่ยมันสามารถบิวได้หลายแบบมากเลยนะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมาทำแยกทีละอาชีพให้เลยก็แล้วกันนะครับว่าในแต่ละอาชีพเนี่ยเราสามารถที่จะบิวค่า status ไปในสายไหนได้บ้างและแต่ละสายเนี่ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างนะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นจากเจ้าสี่อาชีพนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับโดยอาชีพแรกที่เขามีให้เราเล่นเนี่ยก็คือนี่เจ้าอัศวินเผ่ามนุษย์นั่นเองท่านผู้ชมหรือเรียกได้ว่าเป็นตัวแท้งของเกมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นสายแท้งเนี่ยผมก็แนะนำตัวละครตัวนี้เลยนะ โดยอาวุธที่เจ้าตัวละครตัวนี้สามารถใส่ได้นะครับก็คือดาบคู่นี่มันก็คือดาบใหญ่อันนึงแล้วก็เป็นกริชข้างนึงแบบนี้เลยนะครับหรือว่าอาวุธอีกแบบนึงนะครับก็คือดาบโล่นั่นเองและต่อมาอาชีพที่2นะครับนี่เจ้านักธนูเผ่าเอลฟ์ของเราเลยนะฮะโดยเจ้าอาชีพนี้ผมบอกเลยนะว่าผมก็เล่นอยู่นะครับโดยจุดเด่นของมันนะครับก็คือเรื่องของการฟาร์มมอนตาม map นะครับหรือว่าสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มหาเงินหาของขายเนี่ยผมแนะนำอาชีพนี้เลยนะท่านผู้ชมบอกเลยว่ารวยกันแน่นอนนะครับเพราะนอกจากจะเป็นตัวโจมตีระยะไกลที่รุนแรงแล้วนะครับเจ้าตัวละครอาชีพนี้เขายังมีจุดเด่นในเรื่องของ critical อีกด้วยนั่นเองทีนี้ในส่วนของอาวุธนะครับเขาก็จะมีทั้งธนูแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหน้าไม้ให้เราเลือกใช้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมผมย้ำอีกทีนะว่าสำหรับใครที่ต้องการเล่นเป็นสายฟาร์มปล่อย bot หาเงินนะครับผมแนะนำว่าอาชีพนี้ดีที่สุดแล้วนะครับต่อมาอาชีพที่3นะครับนั่นก็คือเจ้านักเวทนะครับเผ่า Dark Elf นั่นเองโดยเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครโจมตีระยะไกลที่รุนแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีในส่วนของ skill กลุ่มที่ค่อนข้างเยอะด้วยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะเจ้าตัวนี้มันก็ฟาร์มสู้นักธนูไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะไม่มีในส่วนของ critical นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวเขาจะบางด้วยแล้วก็ไม่มีหลบหลีกด้วยท่านผู้ชมเรียกได้ว่าถ้าโดนมอนเวลสูงๆลุมเนี่ยโอ้โหมีแต่ตายกับตายเลยทีเดียวนะครับแล้วทีนี้นะครับในส่วนของจุดเด่นเจ้าอาชีพเนี้ยก็คือเรื่องของการปั่นป่วนศัตรูฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะฮะเพราะว่า skill ส่วนใหญ่ของเขานะครับมันจะไปสร้าง debuff ให้กับศัตรูด้วยนั่นเองคือเราจะเห็นผลชัดๆเลยนะก็คือตอนที่มันมีสงครามปราสาทหรือว่าการ war การไล่ฆ่าคนอื่นนะครับเจ้าตัวละครตัวนี้มันจะทำให้ตัวละครอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าปั่นป่วนจนเล่นแทบไม่ได้เลยทีเดียวนะครับโดยอาวุธของอาชีพนี้นะครับก็จะมีไม้เท้านะครับนี่อันใหญ่ๆด้านหลังเลยนะครับแล้วก็จะมีคาถาอันเล็กๆให้เลือกใช้ด้วยเอาล่ะทีนี้ต่อมาอาชีพสุดท้ายของเรานะครับเจ้า Assassin นะครับมือสังหารสุดสวยของเรานะครับเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าโคตรโหดเลยนะเพราะด้วยความที่เจ้าตัวละครอาชีพนี้เนี่ยสามารถที่จะหายตัวได้ด้วยท่านผู้ชมและที่สำคัญนะครับถ้าใครบิวสายนี้ดีๆหน่อยเนี่ยสามารถที่จะไล่ฆ่าชาวบ้านเขาได้ภายใน1 combo เลยด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างเร็วมากนะครับและที่สำคัญเนี่ย skill แรงด้วยและจุดเด่นสุดท้ายของเขานะครับก็คือเรื่องของการตีติด critical นั่นเองแต่เอาจริงๆนะท่านผู้ชมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่เทคนิคการอัพค่า status นะครับว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับจะบิวตัวละครไปในทิศทางไหนนั่นเองนะครับอ่ะย้ำอีกทีนะครับเดี๋ยวในส่วนของสายตัวละครแบบละเอียดยิบๆเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้เป็นคลิปละ1อาชีพ1อาชีพแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็กลับกันเข้ามาอยู่ภายในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะฮะอันนี้เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับคือตอนสร้างตัวละครเนี่ยเราไม่สามารถเลือกเพศตัวละครได้นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นตัวละครนักธนูที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นตัวละครเพศหญิงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนสร้างตัวเราไม่สามารถเลือกเป็นเพศชายได้นะแต่ว่าท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวนะตัวละครเพศหญิงแต่นี่มันตัวผู้ชายไม่ใช่เหรอพี่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนี่อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้าเกมตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ costume นั่นเองนะผู้ชมนี่เดี๋ยวพามาดู costume ก่อนเลยนะครับกดปึ๊บ โดยท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า costume เกมนี้เนี่ยโคตรสวยเลยนะฮะและที่สำคัญนะคือเมื่อเราใส่ costume อะไรเข้าไปแล้วนะครับรูปร่างของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตาม costume โดยไม่สนใจเพศเลยนะอันนี้บอกไว้ก่อนสมมุติว่าผมใส่เจ้า costume ตัวผู้ชายตัวนี้นะครับนี่ปึ๊บ ลองกดออกมาดูเป็นยังไงเรียบร้อยแล้วกลายเป็นตัวละครผู้ชายเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ costume กันต่อดีกว่านะครับว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยเขามีอะไรสวยๆให้เราดูบ้างนะครับนี่ปึ๊บ โดยเจ้า costume ของเกมนี้นะครับเขาจะมีเรื่องของการแบ่งระดับด้วยนี่กระจอกสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเทาๆนะครับ3ตัวด้านบนเลยดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นพวกที่พื้นหลังสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็นี่เป็นสีฟ้านะครับเป็นสีส้มแล้วก็เป็นสีม่วงนะครับดีสุดในเกมเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกพื้นหลังสีแดงแบบนี้เลยท่านผู้ชมโอ้โหยิ่งระดับสูงๆเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะครับแล้วทีนี้นะฮะเดี๋ยวขอดูตัวอื่นก่อนชึบโอ้โหอย่างงาม costume อะไรทำไมมันเท่ขนาดนี้วะนี่อ่ะเอาเป็นว่านะครับ costume เกมนี้โคตรสวยผมบอกเลยแล้วกันและที่สำคัญนะผู้ชมเจ้า costume ของเกมนี้เนี่ยเขายังมีในส่วนของค่า status ให้กับเราด้วยนะครับนี่ผมพามาดูจึ๊บอย่างเช่นเจ้า costume ตัวนี้ที่ผมใส่อยู่นะครับเขาก็จะบวกในส่วนของความเร็วโจมตีเนี่ยถึง 40% เลยนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการลด cooldown skill ด้วยแล้วก็ยังบวกค่า DEX นะครับเป็น status พื้นฐานเนี่ยอีก 5% ด้วยกันนะผู้ชมบอกเลยว่า costume เกมนี้โหดมากๆเลยนะครับอ่ะทีนี้ในส่วน costume นะครับเอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย costume เกมนี้เราสามารถผสมเพื่อเลื่อนขั้นได้ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ก็แล้วกันนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของเจ้า gameplay กันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่ามันคือเกมแนว Open World เลยนะและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมเราสามารถไล่ฆ่าคนอื่นเขาในแผนที่ได้ด้วยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีแต่ว่าในการไล่ฆ่าชาวบ้านเขานะครับมันก็อยู่ที่แผนที่ด้วยนะครับนี่ปึ๊บกดเข้ามาที่แผนที่โลกนะครับทีนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าเจ้าแผนที่โลกพวกนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของแผนที่ที่เป็นสีฟ้านะครับนี่เห็นไหมเป็นรูปโล่ตัวนี้นะครับแล้วก็มีแผนที่ที่เป็นสีแดงด้วยนี่เป็นรูปดาบอันนี้เลยนะครับก็คือเอาง่ายๆนะแผนที่ที่เป็นสีแดงพวกนี้เนี่ยเราสามารถไล่ฆ่าคนอื่นเขาได้ในแผนที่แบบสบายๆเลยนะครับและที่สำคัญนะท่านผู้ชมแผนที่ที่เป็นสีแดงพวกนี้เนี่ยมันจะมี field boss นะครับหรือว่าบอสใหญ่ที่มันอยู่ตามแผนที่ด้วยท่านผู้ชมนี่เจ้าตัวนี้เลยนะฮะซึ่งผมบอกเลยนะว่าเจ้าบอสตามแผนที่ของเกมนี้ drop ของแบบโคตรดีเลยนะฮะแต่ว่าเราต้องวิ่งหาล่าเองนะและที่สำคัญนะครับมันมีเรื่องของการแย่งกันล่าบอสด้วยโอ้โหอันนี้บอกเลยว่าโคตรเดือดโดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะปล่อยบอทได้แบบ auto แบบนี้นะสามารถปล่อยทิ้งได้ 24 ชั่วโมงเลยด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยไม่มีเรื่องของข้อกำหนดนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถเก็บ EXP ขั้นต่ำได้ไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ผมบอกก่อนว่าเกมนี้ไม่มีนะฮะและที่สำคัญนะครับในการปล่อยบอทเนี่ยมันยัง drop ของสำคัญต่างๆที่เราสามารถเอาไปขายได้อีกด้วย ซึ่งของที่เราไปขายเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่าโคตรแพงนะครับเพราะว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยระบบการขายของของเขาเลยนะมันเป็นการซื้อขายด้วยเงิน cash นะครับนี่เจ้าเม็ดแดงๆพวกนี้คือเงิน cash ที่เราต้องเติมเงินถึงจะได้นะท่านผู้ชมหรืออีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือการหาของที่มัน drop ตาม map พวกนี้แหละมาตั้งขายนะครับโดยจุดเด่นนะครับที่ทางตัวเกมเขาแจ้งมาเลยเนี่ยนั่นก็คือเจ้าเกมนี้นะของทุกอย่างในเกมเนี่ยเราสามารถเอามาตั้งขายได้ทั้งหมดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่างของที่เราสวมใส่อยู่เนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนเซตนะครับแบบเฮ้ยสร้อยตัวเนี้ยเครื่องประดับอันนี้เราไม่อยากได้แล้วเราได้ของใหม่มาแล้วแล้วไอ้ของที่เราใส่ไว้เนี่ยเราตีบวกเราอัปเกรดอะไรต่อมีอะไรไปเยอะแล้วนะครับเราก็สามารถเอาของพวกนั้นไปตั้งขายได้อีกรอบนึงด้วยท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่มีอะไรเสียเปล่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าเกมตัวนี้และเจ้าระบบซื้อขายตัวนี้นะครับมันยังมีอีกระบบหนึ่งที่พ่วงเข้ามาด้วยซึ่งผมบอกเลยว่าเกมอื่นในมือถือเนี่ยเขาไม่มีนะอันนี้น่าจะเป็นเกมแรกเลยนะครับที่เขากล้าทำออกมานั่นก็คือเรื่องของระบบการซื้อขายแบบล็อกตัวละครได้ด้วยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมการแลกเปลี่ยนแบบส่วนตัวนะครับโดยเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากจะขายของชิ้นไหนราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เลือกได้ด้วยว่าเราอยากจะขายของชิ้นนี้ให้กับใครในเกมนะครับเอาง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมมันก็คือเรื่องของการเดลนั่นแหละแต่ว่าเป็นการเดลแบบผ่านระบบนะครับโดยผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้นะฮะสมมติว่าผมมีเพื่อนอยู่คนนึงเล่นเกมด้วยกันเนี่ยแหละแล้วทีเนี้ยผมดันมีไอเทมอยู่ตัวนึงนะครับสมมติว่าไอเทมตัวเนี้ยโอ้โหราคามันแพงมากท่านผู้ชมแล้วผมอยากจะเดลไอเทมตัวนี้ให้กับเพื่อนของผมนะครับผมก็สามารถที่จะตั้งขายไอเทมตัวนี้นะครับให้กับเฉพาะเพื่อนของเราคนนี้ได้เลยนะและที่สำคัญนะครับเจ้าเกมตัวเนี้ยเขาไม่มีเรื่องของการล็อกราคาการซื้อขายกันด้วยนะฮะเอาง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมสมมุติว่าเจ้าเสื้อตัวเนี้ยราคามันอยู่ที่ 10,000 cash เลยนะครับแต่ผมเนี่ยอยากจะให้เพื่อนผมใช้ไงผมก็สามารถที่จะตั้งขายได้ในราคาแค่1 cash เลยก็ได้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่ามันคือระบบการเดลนั่นแหละของเกมมือถือเลยนะฮะซึ่งผมยังไม่เห็นเกมไหนเขากล้าทำกันขนาดนี้เลยนะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้ค่า status พื้นฐานเนี่ยเรียกได้ว่าสำคัญแบบมากๆเลยนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะเจ้าอุปกรณ์สวมใส่ทุกอย่างที่เราได้มาเนี่ยลองดูให้ดีนะถ้าชิ้นไหนมันบวกค่า status แบบดีๆเลยเนี่ยบอกเลยนะครับว่าของชิ้นนั้นเนี่ยราคาแบบโคตรแพงเลยนะท่านผู้ชมอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าบวกค่า INT อีก 18% โอ้โหบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยท่านผู้ชมและที่สำคัญนะครับนี่มีบวกหลบหลีก 21% นะครับแล้วก็บวกป้องกันโอ้โหเห็นไหมหรือว่าอย่างอันที่ผมใส่นะครับเขาบอกว่าบวก DEX 11% นะครับ VIS อีก 10% แล้วก็มีโบนัส drop เงินอีก 9% ด้วยซึ่งเจ้า option ต่างๆที่มันอยู่ตามอุปกรณ์พวกนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวกำหนดเลยนะครับว่าของชิ้นไหนจะราคาแพงหรือว่าของชิ้นไหนจะราคาถูกนั่นเองนะครับและที่สำคัญท่านผู้ชมเจ้าอุปกรณ์สวมใส่พวกนี้เนี่ยเราสามารถเอามันมารวมกันได้นะครับเพื่อทำการเลื่อนขั้นและที่สำคัญนะครับในส่วนของ option เนี่ยเราสามารถเอา option ของ2ชิ้นมารวมกันได้ด้วยนะเอาเป็นว่าในส่วนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของรายละเอียดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ก็แล้วกัน และต่อมาอีกเรื่องนึงนะครับที่เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าสนใจมากเลยของเจ้าเกมตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของการทำสงครามยึดปราสาทนั่นเองเพราะว่าสำหรับทีมไหนที่ทำการชนะนะครับแล้วก็สามารถยึดครอบครองปราสาทได้เนี่ยเจ้าเกมตัวนี้นะครับเขายังมีเรื่องของการเก็บภาษีในเขตพื้นที่ให้กับทีมที่ชนะอีกด้วยโอ้โห บอกเลยนะครับว่างานนี้เนี่ยสำหรับใครที่เป็นสาย war สาย PVP เนี่ยน่าจะถูกใจกันแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับและต่อมานะครับอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจเลยนั่นก็คือเรื่องของระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองโดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับเขาจะมีสัตว์เลี้ยงทั้งหมด3แบบด้วยกันนะครับนี่มีเจ้าลิงเจ้าหมีแล้วก็เจ้ากระต่ายนะครับโดยเจ้าสัตว์เลี้ยงทั้ง3แบบเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความสามารถที่ไม่เหมือนกันด้วยนะฮะอย่างเช่นเจ้าลิงตัวนี้นะครับความสามารถของเขาเลยเนี่ยก็คือเวลาเราปล่อยบอทนะครับฟาร์มมอนตาม map เนี่ยเวลาเรา drop ได้พวกชุดนะครับหรือว่าพวกอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่าให้เจ้าลิงตัวนี้นะครับมันสามารถขายอุปกรณ์แบบ auto เลยก็ได้หรือว่าถ้าเราไม่อยากขายนะครับเราก็สามารถที่จะตั้งค่าให้มันทำการแยกชิ้นส่วนหรือว่าย่อยอุปกรณ์ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมมันสามารถเลือกรายละเอียดได้ด้วยนะครับว่าจะย่อยของหรือว่าขายของระดับไหนขึ้นไปนะครับก็ทำได้เหมือนกันและต่อมานะครับตัวที่2เจ้าหมีตัวนี้เลยนะครับโดยความสามารถของเขานะครับก็คือเรื่องของการบอทอีกนั่นแหละโดยเวลาที่เราบอทอยู่นะครับแล้วปรากฏว่ายาเราหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น HP หรือว่า MP นะครับเจ้าหมีตัวนี้เนี่ยมันจะทำการซื้อยาให้เราแบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะผู้ชมเรียกได้ว่าเอื้ออำนวยในการบอทกันแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับและสุดท้ายนะครับนี่เจ้าตัวกระต่ายตัวนี้เลยนะครับซึ่งความโดดเด่นของเขานะครับก็คือเรื่องของการโจมตีกลับแบบอัตโนมัติซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนน่าจะงงกันนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงก็แล้วกันคือเจ้าเกมตัวนี้นะครับหลังจากที่เราอธิบายเรื่องบอทกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยหลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่อย่างนี้มันก็คือเกมบอทนี่หว่าแล้วมันจะไปสนุกอะไรวะเนี่ยมันก็แค่ปล่อยเปิดจอทิ้งไว้แล้วก็บอทก็จบแล้วไม่ใช่หรอวะแต่ว่าเอาจริงๆนะท่านผู้ชมคือเกมนี้มันบอทได้แค่เลเวลแรกๆนะครับแผนที่แรกๆกันแหละทีนี้พอเรามาดูแผนที่หลังๆนะครับเลเวลสูงๆเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเจ้าแผนที่พวกนี้นะครับมันเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถไล่ฆ่ากันเองได้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะบางทีเราปล่อยบอททิ้งไว้แล้วเราไม่ได้นั่งเฝ้าหน้าจอเนี่ยพอเวลาเรากลับมาอีกทีเนี่ยตัวเราอาจจะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วนะฮะเรื่องของการบอทเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใน map เลเวลสูงๆแล้วเนี่ยถ้าใครมายืนบอททิ้งไว้แล้วไม่อยู่จอเนี่ยผมบอกเลยว่าโดนพวกเกรียนไล่ฆ่ากันเละเทะแน่นอนนะผู้ชมอ่ะทีนี้เจ้ากระต่ายนะครับก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละเวลาเราโดนใครมาไล่กดหัวแดงใส่เราเนี่ยมันก็จะทำการโจมตีกลับแบบอัตโนมัติให้กับเราเลยนั่นเองนะครับทีนี้ต่อมานะครับในส่วนของเมนูต่างๆนะครับก็จะมีทั้งระบบ add เพื่อนนะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็มีทั้งระบบกิลด์ด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสร้างกิลด์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยกิลด์ที่ผมสร้างไว้นี่ก็ชื่อนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาชื่อกิลด์เนี่ยแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะเข้ามาร่วมกิลด์ด้วยกันก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะฮะและนอกจากระบบกิลด์แล้วนะครับเขายังมีเรื่องของรายชื่อสังหารด้วยโอ้โหอันนี้บอกเลยว่าโคตรถูกใจเพราะเวลาเราไปไล่ฆ่าคนที่มันเป็นแผนที่สีแดงเนี่ยเราสามารถที่จะได้รับคะแนนเกียรติยศพวกนี้ได้ด้วยนะ แล้วยิ่งใครคะแนนเกียรติยศเยอะๆเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่าอย่างเท่เลยนะฮะนี่เห็นไหมเป็นแต้ม PVP นะครับแล้วก็มีประวัติด้วยว่าเราเนี่ยไปไล่กดใครเข้ามาบ้างนะฮะนี่มีตรงนี้ด้านล่างบอกด้วยนะครับว่าเราไปโดนเขาฆ่ามาเท่าไหร่นะครับหรือว่าไปฆ่าคนมากี่คนแล้วก็มีบอกด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งบอกเลยตรงนี้ท่านผู้ชมว่าโคตรมันแน่นอนนะครับเกมนี้และนอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่เน้นฆ่าคนเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าทางตัวเกมเขามีเรื่องของของรางวัลแจกให้กับเราด้วยนะซึ่งเจ้าของรางวัลพวกนี้เนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยด้วยนะครับเอาล่ะทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของเมนูต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดอันดับนั่นเองโดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับเขามีเรื่องของการจัดอันดับด้วยนะฮะว่าในแต่ละเซิร์ฟที่เราเล่นเนี่ยผู้เล่นคนไหนนะครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของเซิร์ฟนี่อันนี้เป็นอันดับรวมนะครับผมก็อยู่ที่อันดับ 25 ของเซิร์ฟนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอันดับของแต่ละอาชีพด้วยเห็นไหมมีอัศวินมีนักธนูนะครับในส่วนของนักธนูเนี่ยผมก็ขึ้นเป็นอันดับที่ 11 ของเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของการอัปเกรดอุปกรณ์กันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะตีบวกอุปกรณ์ก็ได้หรือว่าจะทำการเพิ่มเลเวลอุปกรณ์ก็ได้นะครับรวมไปถึงเราสามารถที่จะรวมอุปกรณ์ได้ด้วยท่านผู้ชมโดยเจ้าระบบการรวมอุปกรณ์ตัวนี้นะครับนั่นก็คือการเอาอุปกรณ์ที่เลเวล max แล้วแบบนี้นะครับนี่ใส่เข้ามาแล้วก็เอาอุปกรณ์ที่มันเป็นสีเดียวกันนะครับใส่เข้ามาเพื่อทำการเลื่อนขั้นนั่นเองอย่างเช่นเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าผมทำการอัปเกรดรวมตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับจากของชื่อฟ้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นของชื่อส้มขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองนะครับทีนี้ก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยวผมขอฝากเรื่องของไอเทมโค้ดหรือว่าโค้ดแจกของฟรีกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับโดยในส่วนของการใส่ไอเทมโค้ดเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเข้ามาที่เจ้าหน้าตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็กดตรงคำว่าลงทะเบียนคูปองตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีช่องให้เราเนี่ยสามารถใส่ไอเทมโค้ดได้นั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับว่าในวันนี้เนี่ยช่องของเราก็ได้เอาไอเทมโค้ดมาฝากให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะโดยไอเทมโค้ดนะครับที่ผมจะเอามาแจกเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมด2โค้ดด้วยกันนะครับโดยโค้ดแรกนะครับก็คือโค้ดของการลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองส่วนโค้ดที่2นะครับเป็นโค้ดที่ทางทีมงานเนี่ยเขาให้มาเป็นพิเศษเลยนะเพื่อที่ว่าจะให้ผมเนี่ยได้เอามาแจกกับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับโดยมันมีเรื่องของ limit ด้วยนะครับซึ่งเจ้าโค้ดตัวที่2เนี่ยมันสามารถใส่ได้แค่ 5,000 คนแรกเท่านั้นนะครับฉะนั้นสำหรับใครที่มาช้าแล้วก็อดไปเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะฮะว่ามันได้แค่ 5,000 คนนะเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการรีวิวเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Rohan M นั่นเองนะครับและเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนายขนดกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม